สวัสดีครับ ชื่อ Siwakorn no พิรัน รหัส หนึ่งหนึ่งหกศูนย์สี่ศูนย์สี่หกสองศูนย์สองศูนย์ขีดหกครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำการบ้านโดยใช้ IF Statement นะครับ ของวิชา Advanced Computer Programming นะครับ ก็ในส่วนของตัวรับค่านะครับ ก็จะมีหน้าสโคนะครับ ก็จะมีตัวรับค่า สอง ตัวนะครับ เป็น B นะครับ B ก็จะรับค่าในส่วนของ Please input receiving ครับ การได้รับครับ แล้วก็ บี บี ก็จะเป็นการรับค่าในส่วนของ please input giving นะครับ ก็เป็นการให้ครับ แล้วก็ในส่วนของ double answer นะครับ ก็เป็นการค่าของ b ครับ บี บี ครับมาหารกัน แล้วก็ในส่วนของ if answer ครับ เท่ากับ หนึ่ง ก็จะขึ้นว่า you break even นะครับ ส่วนของ if answer ถ้า answer มากกว่า หนึ่ง ครับ ก็จะขึ้นว่า you are selfish นะครับ เพราะในส่วนตรง if answer นี่ครับ ถ้า answer น้อยกว่า หนึ่ง ครับ ก็จะขึ้นว่า you are give ครับ แล้วก็จะมาในส่วนขึ้นในส่วน write line ครับ ที่เราไว้เป็น press any key to continue ครับแล้วกดค่าอะไรก็ได้ เพื่อปิดมันไปครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของหน้า กดหน้าโค้ดครับ ก็ถ้าผมใส่สองห้าสิบห้าครับ ก็จะขึ้น you are give ครับ คุณเป็นผู้ให้ครับส่วนนี้ใส่ห้าห้าห้าอ่าแล้วก็มันจะอันนี้ก็จะเป็นคุณเห็นแก่ตัวครับในส่วนนี้ถ้าผมใส่เท่ากันนะครับสองสองอ่าอันนี้ก็จะเป็นปานกลางในส่วนปานกลางครับ คุณเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับครับ ก็จบโค้ดแล้วครับ ก็ขอบคุณครับ